พี่น้องครับ ผู้ใดกินกบแน่ครับ ถ้าผู้ใดกินกบนะครับ คันผู้ใดกินกบ มากินผัดเผ็ดกบ นำอาจารย์คมเด้อพี่น้อง นี่คือ ผัดเผ็ดกบครับ ผัดใส่กระทะนี่แหละพี่น้องครับไม่ได้ผัดใส่แนวอื่นครับ <laughs> แต่ว่าหัวใจ ของผัดเผ็ดกบมื้อนี้ครับอยู่ที่ ผักอีตูไทยอีกแล้วพี่น้องครับ เน้นผักอีตูไทยนะครับ แล้วกะ ใบประกูดบักพริกสด บักทั่วซอยใส่น้อยหนึ่งครับพี่น้อง นี่คือ ผัดเผ็ดกบครับสูตรแซ่บแซ่บ อีหลีพี่น้อง ผู้ใดกินกบ มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องมาที่นี่ มากินข้าว กับผัดเผ็ดกบน้ำกันครับ ขันเบ้าไปแล้วครับ คนบ้านเฮาคัดมันผัดเผ็ดแบบนี้พัน อยากกินกับข้าวเจ้าเด้ลางคนบ้าหุงข้าวเจ้ากินกับก็น่าสิว่าจังสี่ครับแต่ว่า อาจารย์คม บ่มักปานใดข้าวเจ้าครับมักกินกับข้าวเหนียวนี่แหละ ผัดแบบแห้งๆครับพี่น้องครับผัดเอารสชาติอีหลี บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้ <laughs> อันนี้คือผัดเผ็ดกบครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี่ไปเล่นน้ำจ้าดำนะครับ ออกจากสนามพระ แล้วก็เลยแวะไปเล่นน้ำนองเพิ่นนะครับ ก็เลย คุยกันหลายๆอย่างดอกครับนั่งเล่นน้ำกันบัดสิค้าสิบัดสิกลับครับ น้องเพิ่นเลยบอกว่า พี่จับกบไปผัดเผ็ดกินเถอะนะเลย ลงลุยเองครับพี่น้องครับแก้ผ้าแก้เสือเลยลุยจับเอาอยู่หมองเพิ่นเลี้ยงกันละ <laughs> แต่ว่ากับว่าจับมาหลายดอกพี่น้องครับ จับมา3ตัวครับพอได้ผัดเผ็ดครับเพิ่นว่าคือเอาหน่อยแท้ ทำไมไม่เอาอีกพี่นะบ่ทำนี่ครับพอแล้วพอแล้วขอบคุณมากๆดอก มาพี่น้องที่นี่ครับมากินข้าวกับผัดเผ็ดกบน้ำกันครับ ตะลิ่งปิง ยังดกอยู่คือเก่าครับพี่น้อง หน่วยใหญ่คักแล้วครับหุ่นนี่หน่วยใหญ่คักแล้ว ตะลิ่งปิง ผู้ใดอยากกินก็มาเจ็บเอาเด้อ ตะลิ่งปิงครับเป็นมดปีมดศาสตร์นะครับ สวนผัก แม่บ้านครับ กระเทียมเป็นพี่น้อง เพิ่นบงผักพี่น้อง บงผักกาดเพิ่นตี เพิ่นนี่ปลูกสุยางสุแนวครับ อยู่หน้าเพิ่นจะปลูกหลายอันนี้อยู่ในบ้านครับเนื้อที่บ่หลาย ปลูกซ้ำนี่ละ บักเขียเลียนเพิ่น <coughs> เป็นหน่วยแล้ว โอ้ยเห็นว่าถึงบักเขียเลียนพี่น้องครับ ปีนั้นอาจารย์คมปลูกอยู่ ในบ้านนี่แหละ ดกคักดกแน่ครับ มีปีหนึ่งปลูกบักเขียเทศบักเขียเลียน หรือว่าบักเขียเชี่ยนี่แหละ ดกคัก ปีนั้นว่ามัน ห่วย ปลูกแปลงน้อยๆว่าเอารถ10 ล้อเข็นไปหมดครับ แล้วก็มาปลูกผักเสียนอีกเด้ ปลูกผักเสียนก็ขั้นมัดปีมะซาดครับขั้นสมกินมัดปีมะซาดโอ้ยจะมันปลูกงามคัก เดี๋ยวนี้เช้าปลูกแล้วพี่น้องแม่บ้านเพิ่นปลูกแทนแต่เพิ่นบ่ได้ปลูกผักเสียนครับ ปีนี้ก็เลยบ่ค่อยได้กินสมผักเสียนปานใด ได้เบิ่งอยู่หนังสมผักเสียนแต่บ่ได้กิน <laughs> นี่มีตัวหนึ่งอยู่ผักเสียนครับพี่น้อง นี่กระเทียมมันตี ตัดมาที่ภาพ ป้าตุ้ยครับกำลังเตียกเขากำอยู่ อันนี้สีใหม่ๆแล้วเนาะป้านี่
สีใหม่ๆหัวก็สีมือนี่
ก็สีมือนี่
สีใหม่ๆสดๆเลย
ต้องมาเรียกออกอีกบ่เฮ้ยเลย
ต้องมาเก็บกากออกซะก่อน
เก็บกาวออกอีก
เก็บกากแล้วก็หอนออกจักหน่อยแต่สีงาม
พี่น้องครับผู้ใดอยากได้เขากำมาเอาเด้อครับ มีหลายโพดปีนี้ก็เลย มันแรงกะหลายคือเก่าเนาะป้าเนาะยังมีหลายอยู่
แมน
เขากำเขาไรบดีเขาอินเดีย
พอได้ขายอยู่
เขาหอมมะลิครับพี่น้อง
ใหม่ๆหอมๆแซ่บๆหนึ่งอ่อนๆ
กำลังเสป้าแพ็คให้จักไก่ถุงครับพี่น้องครับจักโลหนึ่งเอาไปฝากจ้าดำกันขึ้นครับมือว่านนี่เพิ่น เอากบให้ก็ได้เซียวของไปฝากเพิ่นน้ำครับพี่น้อง สีคือซ้ำนี่ละอันนี้มันอันนี้
ที่ละลายคันเอาไว้โดนมันจะบ่แซ่บ
เออ
ความหอมมันจะลดลงเฮาสีใหม่ๆ กินใหม่ๆสดๆเลย จะได้ความหอมความแซ่บนุ่มตัว
อันนี้คือมันเป็นข้าวกล้อง คือคัดแล้วป้าเนี่ย
อันนี้ข้าวคัดนี่
ข้าวคัดแล้ว
ข้าวคัดข้าวกล้องลูกคุณ
เออ
เบิ่งบ่ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องเอาข้าวกล้องมาเบิ่งเนี่ย
เออข้าวกล้อง
พี่น้องครับ อันนี้คือข้าวคัดครับ บางคนอาจสิ
ข้าวคัดมันจะอ่อนเวลา
บ่เข้าใจครับว่าเอาข้าวคัดกับข้าวกล้องเป็นไดครับ ข้าวคัดนี่คือเฮาสีแล้วมาคัดอีกทีนึง บอกง่ายซะเฮ็ดให้มันอ่อนครับ แต่อันนี้คือข้าวกล้องนี่คือ
อันนี้ข้าวกล้อง
ให้มันเว้าภาษา
ห่อเปลือกออกซื่อ
เออ อันนี้เว้าภาษาบ้านเฮาก็คือว่า หัวอาหารแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หัวอาหารมาถึงว่าสีแล้วก็คือผู้มักกินสารอาหารมักมีประโยชน์ครับ คือกินแบบนี้ แต่อันนี้ก็มีประโยชน์คือเก่าล่ะ แต่ว่ามันก็ออกไปแน่
แซ่บคนละแบบ แซ่บคนละแบบ
เออ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี บ้านเฮามื้อนี้ก็ยังหนาวอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ยังหนาวคือเก่า แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่หนาวดอก เพิ่นเคยชินแล้ว แต่ว่าบ้านเฮามันหนาว ไปแล้วป้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ